สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับไปเช็คสิทธิ์นะครับสำหรับโครงการมสามสามเรารักกันนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปเช็คสิทธิ์แล้วก็เมื่อได้รับสิทธิ์แล้วก็จะพาทุกคนไปยืนยันการรับสิทธิ์นะครับในแอปเป๋าตังนะครับ เราจะทำสองอย่างเลยวันนี้นะครับ โอเคนะครับ วิธีการเช็คก็เข้าไปที่ เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์โดยเข้าทาง Google Chrome นะครับ กดตามผมนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ กดคำว่า มสามสามเรารักกันนะครับ จะอยู่อันแรกเลยนะครับ แตะเข้าไปเลย คือเว็บไซต์เดียวกันกับที่เราลงทะเบียนนั่นเลยครับ ซึ่งตอนนี้หน้าตาเขาก็จะมีสามหัวข้อให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกไปที่ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ แตะไปเลย จากนั้นก็กรอกข้อมูลลงไปครับ ตามที่เขาให้กรอกครับ ข้อมูลก็จะเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อ่าแล้วก็ชื่อภาษาไทยของเรานะครับ แนะนำให้พิมพ์ทีละตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเรา เลือกตรงข้อความอัตโนมัติที่เขามีให้ที่ระบบ เป็นพิมพ์โทรศัพท์ของเรามีให้ มันจะขึ้นแดง พอขึ้นแดงแล้วจะตรวจสอบไม่เจอนะครับ นี่ให้ขึ้นอย่างนี้ให้ขึ้นเขียวๆครอบนะครับ เนี่ยถ้าขึ้นแดงอย่างนี้ มันจะตรวจสอบข้อมูลของเราไม่เจอ มันจะบอกว่าเราลงข้อมูลไม่ถูกต้อง เนี่ยแต่แต่แต่ถ้าขึ้นเขียวอย่างนี้จะตรวจสอบได้นะครับ จากที่ผมลองมานะ อ่าชื่อเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นวันเดือนปีเกิดครับ เดือน วัน อ่าข้อมูลครบแล้วนะครับ จากนั้นกดตรวจสอบสถานะ อ่านะครับ นี่ก็มาแล้วนะครับของผมเองนะครับ อ่าเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา แล้วก็จำนวนเงินที่จะเข้านะครับ ว่าเข้ากี่งวด เข้าวันที่เท่าไหร่นะครับ ขึ้นอย่างนี้ แล้วข้างหลังก็จะเป็นสถานะขีดละก็คือยังไม่เข้า ถ้าใครเริ่มทยอยเข้าแล้วก็จะมีสถานะติ๊กถูกนะครับ โอเค เมื่อได้เราเมื่อเรารู้ว่าเราได้รับสิทธิ์อย่างนี้แล้วเราต้องทำยังไงต่อนะครับ เราก็ ออกจากหน้านี้ไปเลยนะครับ แต่มันจะมีหลายคนนะครับ สถานะอาจจะยังไม่ใช่เหมือนของผมนะ บางคนก็จะเป็นว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลนะครับ บางคนก็จะบอกว่าให้ทบทวนสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ แล้วแต่เคส แต่เคสของผมลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือลงวันแรกที่เขาเปิดให้ลงทะเบียน ตอนนี้ ผลการลงทะเบียนก็ออกมาแล้วว่าผ่าน เมื่อรู้ว่าผ่านแล้ว ผมก็จะเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับทีนี้ เพื่อที่จะไปกดยืนยันการรับสิทธิ์นะครับ กดยืนยันการรับสิทธิ์ก่อน โอเค จากนั้นกดไปที่แอปเป๋าตังครับ อันนี้กรณีเคสของผมก็คือผมมี บัญชี G-Wallet อยู่แล้วนะครับถ้าใครเพิ่งลงทะเบียนครั้งแรกก็ต้องทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาแล้วก็ทำการยืนยันตัว G-Wallet นะครับ อันนี้ การยืนยันตัว G-Wallet เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ด้านล่าง แต่ถ้าใครใช้คนละครึ่งอยู่แล้วนะครับมีแอปเป๋าตังมีบัญชี G-Wallet อยู่แล้วก็แค่เพียงแค่กดเข้าไปที่ เพียงแค่กดเข้าไปยืนยันการรับสิทธิ์ก็พอนะครับซึ่งทำตามผมได้เลยถ้าใครได้มีมีคนละครึ่งอยู่แล้วนะ กดเข้าไปที่ G-Wallet ครับ โอเคนะครับตอนนี้แอปเป๋าตังของเราก็อัปเดตมาแล้วนะครับ ก็จะมีหัวข้อมสามสามเรารักกันอยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะแปลกหน่อยจาก คนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะเนาะ ของเราจะไม่มีเราชนะนะครับ สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์มสามสามเรารักกันอย่างนี้ จากนั้นเราก็แตะไปที่ใช้สิทธิ์เลยครับ อ่าก็จะมีข้อตกลงและก็เงื่อนไขนะครับเราก็อ่านดูแล้วก็เลื่อนมานะครับด้านล่างสุดเลย ด้านล่างสุดเลยจะมีให้เราติ๊กว่าเราได้อ่านแล้ว แล้วก็กดยืนยันและยินยอมนะครับยืนยันและยินยอม นะก็จะมีข้อความบอกว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์มสามสามเรารักกันได้ในเวลานี้ อันนี้คือข้อความปกติเป็นอย่างนี้ถูกแล้วครับเพราะว่า เงินจะเข้างวดแรกวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะครับเงินจะเข้างวดแรกวันนั้น จำนวน หนึ่งพัน บาทเราถึงจะเริ่มใช้งานได้ โอเค เราก็กลับเข้าไป ก็รอครับทีนี้วันที่ยี่สิบสองก็ค่อยไปใช้งานซึ่งช่องนี้มีคลิปให้ดูอีกแน่ๆนะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วทำตามไม่ได้ก็ส่งข้อความมาเม้นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ